ได้เนื้อมาลาบมื้อนะครับ นี่เครื่องใน ซื้อเนื้อมาโลนึงมีผักกินกับ อันนี้ก็ลาบกันตินะ
ซอยจุ
อ๋อ ซอยจุว่าซั่น
ลาบ ลาบ
เนื้อติดมัน เนื้อบักพร้าว อันนั้นจึงเนื้อแดงเนื้อลาบ
เสียงตรงมันอยู่
งัวขาสดเสมอเลยนะ
มันคือแห้งแท้ซั่น
ห้อยเนาะ
เผาแห้งแท้
ห้อยขาเนาะ
มันห้อย ได้ว่าเอาไปนะ มันแห้ง
เกี้ยนเอาติ
เดี๋ยวนะ
บรรยากาศบ้านลาดสโน
เราได้ไปทำงาน
เนี่ยทำงานนี่ครับ
ทำงาน
หาโต๊ะหาเตียงด้วย
ซิมก่อนครับแล้ว
หาตัดใบมะพร้าวเพิ่มใช่ไหม
เขา
มาแม่
น้ำ
แต่เขาเอาให้นี่ไหม
อันนี้พวกผมหยกตรงนี้
เอาไปเลยเดี๋ยวย่าที่
น้าบักหอย
พี่กล้องเขาอยู่พี่เออ
อืม
บักหอยไปกินหอยดีวะ
แซ่บขนาดเลย
นะคุณนั่ง
อืม
หอม ลาบอันนี้เด้โอ้เนี่ยติกิน
เขาดังผู้เดียว
ว่าไม่เก็บแถวเด
อาตี้อย่าไปเล่นไหนเด้อมันนี่ตกแตกเด้อ อาตี้
โอ้อิ่มแล้ววะ
เปลี่ยนเพลง
มันไปเปลี่ยนแผงอยู่นั่นผู้เดียวแล้วหั่น
อย่าไปเล่นมันนี่ตกแตก
ฮะเนี่ย
เรียก
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณนั่นนั่น
มันกินดีบ่ละเท่ากินปิ้งไก่น้ำน่องอะเอาบ่แกงบ่หอย
ไปกว่าไหม
อันนี้ลาบ
หอยอะไรวะ
เอาบ่หอยนุ่ม
หรือบอกไปกว่า
ผมนั่งที่จะมาของเราเนาะ
กลุ่มใด
อยู่แพ้สิ
แถบใด แบง
ยาไปรถน้ำบ่กินดอก
เต้นงามใช่ปะ
น้ากินอันนี้อยู่ กินลาบน้อย
ไปเต้น อะไรเต้นอยู่ข้างหลังผมก็เดี๋ยว เปลี่ยนเพลงเอง
ยันหมูเห็ดเปียก
มาแกงหอย
คันมักแกงหมูไห้ให้มาอยู่น้ำยาแก้วกับเอาแรกเพราะว่ามัก
เป็นไดนะเด็ด
แกงหอย
ไม่เคยมา
แกงไม่
เป็นไดนะ
ชุบนี่เนาะ
โอเคปะ เป็นชนิดใด
ก็ดี
มันแบบกินลูกมันน้ำหมัก
มันจะยำยากแค่
ลูกนะ
ลูกบักหอย
โอ้
อืม
ลูกดูดิ
ไปกินมันแยะ
เอามันอยู่ในนั้นเนาะ
จะดึงออก
ขายบับรถ
อย่างนั้น
ยำไม่ได้
ดึกหัว
นี่อันหยาบด้วยจ้ะ
นี่เหรอ
มันก็กินยากเลยไหม
พี่จอย
แบบ
ก็จิ้มทั้งนี้เลยบอกให้ไปจิ้มทั้งนั้น
เอามันจะกินมันได้นุ่มไปกัน
เนาะมันเหลือใส่สุก
ต้องกินน้ำเรา
ความตอนเหรอ
นี่แซ่บสุดเลยนะลาบอันแนวนะ
นี่อันนั้นแบบ
เดี๋ยวกินก่อน
นี่ที่ได้กว่า กว่าเอา50 50ได้ไปกว่าสู
โอ้
กันเลย
มันบ่มีตัวเนี่ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาแล้วเนี่ย
แม่นอยู่
วายุมันคือบ่มี
ตัวสูงห่างมันไม่รู้
หนัก
ดิ้นตลอดเลยนะ
ติดมีพ่อหรอกว่าพ่อเราบอกว่าท่านขวดจะไปหาขวดสุกกัน
ไปกินอ่ะหอย
เอาความ ลวกเลือด
โอ้กูถือเป็นโต๊ะนี่กูจะสะดุ้งว่ากูหนาว
เรามาถึงเราเขาเราได้หนาวเดือดแรก
ตามมาเด้มากินเบียร์มูแหละ ตื่นเงียบเลยนะ